อื้อหือ ชะพูหน้าบ้าน อืม อื้อหือ อืม อืม ใส่เลือดยังหลาย สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ก้อยเนื้อ รับเขาเรียกอะไรก้อยก้อยเนื้อนั่นแหละดูแล้วเพื่อนๆพักนี่อย่างเยอะ กินข้าวเหนียวที่เก่าฮอนๆเลยจ้า ใส่เลือดบักหลาย ฝีมือ หนูนาเอง อืม เลิศสมันตัน อือหือ ชะพูหน้าบ้าน อืม ตับน้อยนึง อืม อือหือ อืม อืม แซ่บหัง อืม ตับมีหน่อยนึง ใส่เลือดยังหลาย อื้อหือ แซ่บแฮง อืม ขอช้อนซดน้ำเลย อืม อืม พัดกันเปลือง เปลืองช้อน อืม อืม แซ่บแฮง บรรยากาศยามเย็นคือเก่า จำเบะ ขาดปักแพรว ก็มี อืม ขอโทษขออภัยสำหรับคนไม่ทานดิบเดี๋ยวด้วยจ้าขอโทษจริงๆเด้อจ้า <laughs> นานๆทีหนูนาจะกินด้วยแหละ ไม่กินบ่อยหรอก หนูนาไม่ค่อยกินบ่อย อืม อืมอร่อย ถ้ามีต้มแซ่บนะเพื่อนๆเนาะสดโล่งๆตามตูดน่ะแซ่บ เข้ากัน อืม ข้าวเหนียวติดมือโอ้ ติดมือแห้ง จำเบะ อืม อืม หมด ต้องมี อืม อะไรอ่ะ
ผม
อืมอืม หัวปู โอ้ยติดมือข้าวเหนียวติดมือเพื่อนๆ อืม
แปลก
เผ็ดนะ
เนี่ย
อืม อืมโต๊ะมันขยับ โอ้ย อืม อืมหนูนากินต่อ แซ่บ อืม แซ่บ หนูนาที่ร้าน มือเหนียวอะ หนูนาที่ร้านแล้วเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า